มา ทำแต่ดับทำตับทำแต่ดับทำตับทำแต่ดับทำตับทำ แต่ดับทำ มือดึตึง ตือดึตึงเฮ้ยโอ้ยเดี๋ยวท่านหลอดประจำห้องครับท่านหลอดประจำห้อง
แม่บอกให้ลดลงมากูก็จะเอา
อ่ะพี่โก้ นี่แต่ละคนจะมี ฉายา ฉายาของตัวเอง พี่ไหลพี่พี่ปันไหลเรา แต่นี่ พี่ปิ้นพี่ปิ้น
วิ่งไปข้างหน้าไปถ่ายจากข้างหน้า
พี่พี่ปิ้นพี่ปิ้นพี่ปิ้นหน้าหม้อครับพี่ปิ้นหน้าหม้อ
ได้ป่ะ วิ่งไปถ่ายจากข้างหน้า
เฮ้ย นี่ครับฟิล์มครับฟิล์ม นี่คือพี่พงษ์ครับไอ้แหล่ครับไอ้แหล่ พี่หมอครับรักผ้าครับรักผ้า
สุดยอดอ่ะ
ติดเสียงเนอ แตงจีติง
ติงพ่อมึงอ่ะ
นี่ครับนนเครื่องเสียง แค่จะเอาไปกอดบ้านอยู่แล้ว
ไม่มีนนนี่งานไม่ดัง
ไม่มีลำโพงให้ฟัง จากไกลครับไอ้เหลือง นี่ครับแม็กหน้าโหดโจรแต่ติงต้อง
พรเป็นพระเอก
อืม โอ้ย
แล้วเดี๋ยวมันหมด
อ่านได้กี่ชั่วโมงวะอาร์ต ไม่ได้ต่อไหม
กาวเอาลงเว็บโป้ไอ้สัส เราเหลือลงเว็บโป้มึงนี่ ถ่ายหมดเลยถ่ายหมดเลย หน้าด้านกันก็ถ่ายต่อไปหน้าด้านก็ถ่ายต่อไป
ไอ้หันหมดแล้วม้วนเทป
ลงเว็บโป้มึงก็บอกน้องเขาดิเฮีย ถ่ายหมดถ่ายหมดไม่สนใจถ่ายหมดอย่าแล้วมึงจะถ่ายซูมเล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 ย
นี่ คู่รักวันแบล ไปก่อน
ดูข้างหน้าดูข้างหน้าข้างหน้า เนี่ยเนี่ยมึงถ่ายไปกี่ผู้หญิงเนี่ย
ผมยอมผมยอมผมยอม
ถ่ายดิถ่ายดิ
พอพอ
สวัสดีครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวดูในมิวสิกเดี๋ยวอยู่ในในมิวสิก
โอ้เพื่อนที่สายดีว่ะนี่มึงคุยดิ เฮ้ยตารางเฮ้ยตารางสอบออกแล้วเว้ย เฮ้ยปากกาไม่มี ตารางสอบมันต้องทำสมัยพระเจ้าเผาลงมาอะไรเงี้ย เฮ้ยยืมปากกาไม่มีปากกาไม่ซื้อเลยมันเฮ้ยมามา
วันนี้
ปิดปิดไม่ต้องนาย
นี่ครับอาจารย์สวยๆของเรา
อีเวอร์
อาจารย์แม่เป็นไงครับผมสวย